ไปเลยเหตุการณ์นี้กันบ้างนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตนะเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่า
อืม
ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเราทำลายเรื่องของบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับน้องยอม
อืม ค่ะ
ตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับจับกุมคนร้ายพร้อมด้วยของกลางที่ใช้ก่อเหตุยิงลูกเหล็กใส่รถทัวร์เสียหายรวมสิบคันนะครับสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริงครับ โดยพลตำรวจตรีสิ้นเลิศสุคุ้มกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับรวมแถลงผลการจับกุมผู้ก่อเหตุชายลูกเหล็กเนี่ยยิงด้วยหนังติ๊กเนี่ยใส่รถทัวร์
อืม
นับสิบคันเลยนะเป็นเนี่ยรถทัวร์และก็คนขับที่นอนข้อรถทัวร์เนี่ยได้รับความเสียหายได้รับบาดเจ็บนะครับโดยรถทัวร์ขนส่งนักท่องเที่ยวเสียหายรวมสิบคันได้แก่รถทัวร์ของบริษัทเฟิร์สซานสปอร์ตนะครับสองคันซึ่งจอดอยู่บริเวณปั๊มเชลสาขาสะปั๊มเหตุเกิดยี่สิบหกตุลานะครับรถทัวร์ของบริษัทเฉลิมพัฒน์ซานสปอร์ตสองคันจอดอยู่ห้างซุปเปอร์ชิปนะครับสาขาใหญ่เหตุเกิดมาสองพฤศจิกายนแล้วก็รถทัวร์ของบริษัทเฟิร์สซานสปอร์ตสองคันนะครับจอดอยู่ที่ลานจอดรถทัวร์นะครับในซอยป่าไร่นะครับเหตุเกิดมาสองพฤศจิกายนนะครับและรถทัวร์บริษัทอันดามันโลตัสที่คันนะครับอันนี้จอดอยู่ที่ลานรถทัวร์นะครับตรงข้ามวัดชาล่องนะครับเหตุเกิดเมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ
เรื่องนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการสืบสวนสอบสวนค่ะจนมารู้ว่านายพานุพงศ์หรือวันนุนค่ะเป็นผู้ก่อเหตุในคดีนี้จึงข้ออนุมัติศาลจังหวัดภูเก็ตออกหมายจับนายพานุพงศ์หรือวันนุนคนนี้และในความผิดรวมกันกระทำด้วยประการใดๆให้รถยนต์ที่ใช้สำหรับการขนส่งสาธารณะอยู่ในลักษณะอันน่าจะเป็นให้เกิดอันตรายแก่บุคคลและก็รวมกันทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ตำรวจก็ได้ข้ออนุมัติหมายค้นศาลจังหวัดภูเก็ตค่ะออกหมายค้นซ่องสถานที่ค่ะที่คิดว่าน่าจะเอามีการสุกซ้อนลุกแลกนะคะหรือว่าสิ่งของที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวนายพานุพงศ์หรือวันนุนค่ะได้ที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงจับกลุ่มนายสรายุทธหรือว่าเจมค่ะที่ห้องพักในลานจอดรถทัวร์นะคะในซอยล่วงพอเกลือมไว้ได้โดยนายพานุพงศ์แล้วก็นายสรายุทธเนี่ยก็สารภาพนะว่าได้รับการติดต่อว่าจ้างจากผู้ประกอบการรถทัวร์นำเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตที่จริงทำอาชีพเดียวกันนี่นะโดยได้รับค่าจ้างเป็นเงินสดค่ะถ้าว่าทำให้รถทัวร์ของบริษัทดังกล่าวได้รับความเสียหายได้รับค่าจ้างเป็นจำนวนเงินคันละ
อืม
หนึ่งพัน บาทก็ได้รับค่าจ้างจากการทำให้รถทัวร์เสียหายทั้งแมทเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับกุมทั้งสองรายนะครับส่งพนักงานสอบสวนสภ.ภูเก็ตเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้สืบสวนขยายผลกรณีมัดหมายจับจากศาลภูเก็ตให้จับกุมนะครับผู้ว่าจ้างและติดตามจับกุมมาดำเนินคดีตามกฎหมายหากเจอนะเหตุหรือมีข้อมูลเบาะแสการกระทำผิดรูปแบบนี้สามารถแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งได้เลยนะครับตำรวจภูเก็ตนะครับหน้ากองกำกับการสืบสวนตำรวจภูเก็ตและก็โรงพักใกล้บ้านได้ทุกเวลาเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพราะเป็นภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวด้วยนะครับนะนี่เป็นเรื่องของการตัดทัวร์ตัดลูกค้าแย่งลูกค้ากันธุรกิจนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยนะครับ
อืม ในเรื่องธุรกิจอ่ะ ค่ะ
ทางพัทยาเขาส่งเรามาเพราะว่าบริษัทเอเนกบริษัทอะไรต่างๆใหญ่ที่พัทยาเขาส่งเรามาวิ่งงานที่นี่เพราะรถเขาไม่พอ
อืม
แล้วก็คุณภาพมันก็บางเจ้าก็ไม่มีได้ไง เราไม่ยันรัฐได้การตรวจรถจากพัทยามา ครับเฉพาะเสริมพัฒเสียหายอยู่สองคันรับลูกค้าภูเก็ตแต่ว่าคือปัญหาก็คือรถเราทางสำนักงานใหญ่พัทยาส่งมาบริษัทของเราวิ่งเราวิ่งของรัสเซียอย่างเดียวครับทำมาก็คือก็ เราก็ไม่เคยเจอแบบนี้เพราะเราก็ทำทั่วประเทศอยู่เพราะรถเรามันเป็นประกอบการสามศูนย์ก็รับจ้างได้ทั่วประเทศอยู่ครับ
ของผมเป็นบริษัทเฟิร์สนะครับ ของผมโดนไปสามคัน
โดนตรงไหนยังไง
เอ่อกระจกหน้ารถ ครับผมกระจกหน้าบานใหญ่เลย ผมเข้ามาเมื่อตุลา ตุลาพฤศจิกานี้ครับผม ก็สัญญาหกเดือนครับผมหกเดือนก็กลับครับผม
หกเดือนเหมือนกัน ที่ผ่านมาของเราเคยมาภูเก็ตไหมคะ
อ๋อเคยครับแต่ก็ไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้
ของผมเป็นเป็นบริษัทที่อยู่ในภูเก็ตเลยครับ
อ๋อ
บริษัทอันดามันโลตัสทัวร์ นะครับผมดำเนินธุรกิจที่นี่นี่ตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับ แล้วผมก็ออกมาดำเนินการเองธุรกิจหลังจากที่โควิดซบเซาผมก็เลยเลยออกมาเปิดเอง เต็มตัวพอเปิดเองเต็มตัวปุ๊บผมก็ทำจากรถตู้แล้วปีนี้ผมก็เลยเช่ารถบัสมาเองจากกรุงเทพทั้งหมดเก้าคันรถปัจจุบันเราแยกเป็นสอง สอง สองส่วน คือเช่าประจำเช่าประจำเขาจะเป็น contract รายหกเดือนถึงรายปี นะครับส่วนของผมก็อีกชุดที่โดนเนี่ยคือชุดที่ผมเอามาวิ่งงานงานทั่วไปซึ่งผมเดินตลาดของผมอยู่แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจผิดหรือว่าอะไรหรือเข้าใจว่าผมนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมผมไม่มั่นใจครับ
แต่ว่าเรายืนยันว่า
ผมก็รอให้สืบสืบไป
เรายืนยันว่าเราทำธุรกิจที่นี่แล้วก็เช่ามาเพื่อในธุรกิจของเรา
ใช่ผมทำในธุรกิจของผมครับคือผมก็โคกับหลายบริษัทที่อยู่ในท้องที่นะครับเนื่องด้วยบางบางครั้งบางคราวที่คุณภาพมันไม่ได้ส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งคือรถเขาไม่พอในในพื้นที่เนื่องจากปริมาณลูกค้าเริ่มเข้ามาเยอะครับผมเองถ้าไม่มีเอง ผมก็ทำเอ่อทำให้ไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อ ได้ผมก็เลยต้องเอาเข้ามาบางส่วนเพื่อดำเนินธุรกิจโดยที่ผมก็ยังประสานงานกับรถบัสที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
อืมนะครับอ่ะ
อืม อันนี้แข่งขันกันด้วยคุณภาพอะไรกันดีว่านะคะ
อ่านะครับ บริษัท ที เอส ไอ มีบริษัทเฉลิมพัฒน์ซานสปอร์ตบริษัทเฟิร์สซานสปอร์ตบริษัทอันดามันโลตัสนะครับไม่บริษัทไม่มีบริษัทเกียรติอุไรการท่องเที่ยวนะครับ
อืม ไม่มีแล้วนะ